ประวัติไดโนเสาร์ ไดพลอโดคัส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ซอโรพอดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากที่สุด ซึ่งเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ ที่มีคอยาว หางยาว และเดินสี่ขา ไดโพลโดคัสมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิก ประมาณ 155 ถึง 145 ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบเป็นจำนวนมากในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในรัฐโคโลราโด มอนเทนา ยูทาห์ และไวโอมิงของสหรัฐอเมริกา ประวัติการค้นพบ ปี 1877 ซากดึกดำบรรพ์ชิ้นแรกของไดโพลโดคัส ถูกค้นพบโดยซามูเอล ดับเบิลยู วิลลิสตัน นักบรรพชีววิทยาผู้ช่วยของศาสตราจารย์ออทเนล ชาลส์ มาร์ช ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในสงครามกระดูก หรือ Bone Wars ซึ่งเป็นการแข่งขันอันดุเดือด ระหว่างนักบรรพชีววิทยา เพื่อค้นพบไดโนเสาร์ให้ได้มากที่สุด ปี 1878 ศาสตราจารย์มาร์ชได้ตั้งชื่อให้กับไดโนเสาร์ชนิดนี้ว่าไดโพลโดคัส ซึ่งมาจากภาษากรีกโบราณ ดิพลอส สองเท่า และโดคอส ลำแสง หรือคาน ซึ่งหมายถึงคานคู่ หรือกิ้งก่าสันคู่ สื่อถึงลักษณะของกระดูกสันหลังส่วนหาง ที่มีกระดูกลักษณะเป็นสองง่ามยื่นออกมา การค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ ไดโพลโดคัส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ซอโรพอดที่มีการค้นพบโครงกระดูกที่เกือบสมบูรณ์หลายโครงทำให้เรามีข้อมูลที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับสรีรวิทยาและลักษณะของมัน ลักษณะและข้อมูลที่สำคัญ ขนาด ไดโพลโดคัส เป็นหนึ่งในสัตว์บกที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลก โดยมีความยาวประมาณ 25-27 เมตร หรือ 82-89 ฟุต ส่วนใหญ่เป็นความยาวของคอและหาง คอยาวมาก เชื่อกันว่าคอของมันไม่ได้ยืดตั้งตรงเหมือนยีราฟ แต่จะวางตัวในแนวราบขนานไปกับพื้นดินมากกว่า เพื่อให้ง่ายต่อการสูบฉีดเลือดไปยังสมอง และเหมาะกับการกินพืชที่อยู่บนต้นไม้หรือพืชที่ไม่สูงมาก หาง ก็ยาวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะปลายหางที่มีลักษณะเรียวเล็กคล้ายแส้ มีความยาวกว่า 6 เมตร หรือ 20 ฟุต และคาดการณ์ว่าสามารถสะบัดได้ด้วยความเร็วสูงกว่าเสียง ซึ่งอาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์โซนิกบูมได้ และน่าจะใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวจากผู้ล่าอย่างอะโลซอรัส ศีรษะมีศีรษะขนาดเล็กเมื่อเทียบกับลำตัวที่ใหญ่โต มีรูจมูกอยู่เหนือตา ฟันของมันมีลักษณะเป็นแท่งเรียวยาวตั้ง คล้ายดินสอ ไม่ได้ใช้ในการเคี้ยว แต่ใช้ในการรูดใบไม้ออกจากกิ่งไม้ และกลืนเข้าไป ขา มีขาทั้งสี่ข้างที่ใหญ่โต แข็งแรง คล้ายเสา คอยรองรับน้ำหนักตัวที่มหาศาล อาหาร